นี้เรากำลังมาซื้อตั๋วรถบัส เข้าในเมืองนะครับ ดู ที่ขายตั๋วรถบัส เรากำลังจะนั่งรถเมล์ไปเฟิ่งหลวงนะครับ โอเค เรากำลังนั่งรถไปโรงแรมนะครับ ตอนนี้เราก็ลงจากรถบัสแล้วนะครับ เรากำลังจะไปโรงแรมนะครับ
นะโอ้ยวันนี้ไม่ได้เลยพี่เป๊ก
ได้หมดแหละ
สวยสวยมากก็จริง
หูปังมาก
ก็อุ้ย ไม่มีธงเลย ไม่มีทอมตัวเลย ไม่มีแบบอุ้ยเขิน ไปต่อ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
นี่ขนาดกินน้ำเปล่าอย่างเดียวเนอะ
ปังมาก
นอนไปแค่4 ชั่วโมงเอง
8 ชั่วโมงนี่ปังกว่านี้เอาสิ
เอ อนี่รอยใต้ตามันยังไม่ฟูนะ
อันนี้โรงแรมที่เราจะนอนคืนนี้นะครับ ที่ Resident นี่ห่าวตาเกอ โอ้ Welcome drink เชีย เชีย ได้เบอร์ห้องแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปรีวิวห้องให้ดู นี่มีอะไรเขาเรียกมันปีเสีย
ปีเสีย
ไปดูห้องกันว่าจะสวยขนาดไหน อันนี้เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำเลยนะครับห้องน้ำ นี่ห้องน้ำสวยมากก็เป็นอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็ ที่นั่งเล่นดูทีวีเตาผิง เข้ามาดูห้องนอน โอ้นี่ก็เป็นห้องนอนนะครับ ดูวิว ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อีกอันหนึ่งนะครับคือห้องนี้มีห้องน้ำ2ห้องนะครับ ห้องน้ำเป็น shower ที่อาบน้ำ แล้วก็มีอ่าง มินิบาร์กินได้หมดทุกอย่างนะครับฟรีมีอะไรให้บ้าง เอ้ย โอ้มีแค่นี้เอง ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวประมาณบ่าย 3เราจะไป afternoon tea กันนะครับ
ถุงอันนั้นที่พี่เป็กถือมาแล้วบอก
เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในเมืองนี้แล้วนะครับ แล้วก็ราคาแพงมาก เดี๋ยวเราไป afternoon tea กันนะครับ อันนี้วิวข้างบนโรงแรมนะครับ ข้างนอกดูอาจจะเป็นเก่าๆนะแต่ข้างในนี่โอ้โห สะอาดมาก มีรูปวาดสวยจัง อันนี้ก็เป็นบาร์เล็กๆอยู่บนโรงแรมนะครับ
นี่ก็โพสใหญ่เลยเนี่ย
โอ้โหนี่ทำอะไรกันเนี่ย
เสีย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 
เสียเสีย
เสีย
เขาให้ afternoon tea ไหมอ่ะ
Afternoon tea
<laughs>
ดูสีสิชา อูหลง
ยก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  นี่ข้างบนโรงแรมครับ อันนี้นางแบบ แบรนด์เนมโซฟา เดินช้อปปิ้งตรงหน้าโรงแรมเลย ดูสาวๆเดินช้อปปิ้ง
199หรอ
ได้ของแล้วครับ แกงบิ๊กไบค์ นี่เครือมา บุกอะ ฮะ เออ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  ตอนนี้ก็ประมาณ 5:30นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปล่องเรือ ส่วนมากก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเช่าชุดแล้วก็ใส่แล้วก็เดินถ่ายรูปกันนะฮะ น่ารักนะเนี่ย มีแต่คนเช่าชุดแล้วก็มาใส่ทำคอนเทนต์กันนะฮะ ได้เลย เรากำลังจะลงเรือนะครับ ลงเรือไปชมวิว
แต่เป็นแต่ชุดเองเห็นไหมเช่าเก่า ผู้ชายเห็นไหมเนี่ย
โอ้ไม่น่ารอด
อ่า
ตัวจริง ตัวจริงเสียงจริง
นั่งแบบผู้หญิงเมื่อวานนี้นะ เอียงข้างหน่อย เออ
เราก็ลงจากเรือแล้วนะครับ เรากำลังจะไปกินข้าว
ไปถ่ายเลย
ไอ้ซาปาย
อ๋อซี่โครงหมู ไข่เจียว หมูผัด
แล้วนี่น้ำพริกกันนี่
อันนั้นน้ำพริกตาแดง
ตาแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่กินเหม็นเหม็นแมงดา
ใช่ปะ หมดแล้ว
นี่ต้มไก่
แมงดาลูก
มีข้าวอยู่ด้วย
แมงดาพ่อ
อาทิตย์นี้ไม่มีอะไรเที่ยวแล้วก็กินกินแล้วก็เที่ยว ซี่โครงหมู
เป็นไง
อร่อยนะ หมู ซี่โครงหมู อร่อย เอาพ่อลองดู คุณพ่อกินได้
คือเรา
อร่อยมากดูกระดูกที่กินไป กินจนอาย โอเคครับกับข้าวอร่อยมาก ใช่อันนี้ก็คือสะพานสายรุ้งนะครับที่เรานั่งเรือ ผ่านไปเมื่อกี้นะครับ แต่ตอนเย็นคนเยอะมากเลย เดี๋ยวคนเยอะมาก โอ้ซอยนี้ก็มีแต่ของกิน
ของกินของที่ระลึก
ของกินของที่ระลึก มีเช่าทรงเช่าชุด
เกสต์เฮาส์ทั้งนั้นเลยนะ โรงแรม
เราไปทำอะไรบ้างครับ
วันนี้เราเมาค่ะเรากิน
อะไรครับ One again One again
เดี๋ยวไปใส่เสียง
<laughs> โอเค
ท่าเยอะไว้ก่อน
โอเคครับตามนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปลงเรืออีกรอบหนึ่งนะครับรอบสองนะครับที่เราลงเรือนะครับรอบแรกเราลงไปเพราะว่ามันยังสว่างอยู่นะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็คือ มันมืดแล้วนะครับตามร้านอาหารแคมทางเขาก็จะเปิดไฟ แสงสีนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ บ้านเราก็ทุ่มครึ่งอันนี้ก็สองทุ่มครึ่งนะครับ จะเร็วกว่าที่ไทยชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อสวยมาก
มา ค่ะ เดี๋ยวเรา
วันนี้พา ไปกินราเมงไปดูหนัง
สวยไหมสวยนะเนี่ย
ได้ไป5 ครั้ง
你是什么？
เข้าใจปะ ก็บอกว่า我爱你我爱你 ช่วยเหรอ
โบกทางให้หน่อย
ว่ามึงเลย
แล้วทำไมเขาไม่โบกอ่ะ
มันหันหนีกูเลย
ถ่ายดอกไม้
เอาขาออก รู้สึกเป็นไงบ้าง ตอนกลางวันกับตอนกลางคืนที่เราไปนั่งเรือชม วิว
ผมมาสองครั้งนะครับ
นะครับ
ครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ ครั้งแรกครั้งกลางวันครับ
ครับ
ครั้งที่สองกลางคืนครับ
ครับความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
กลางคืนสวยมากฮะ
โอ
โดยเฉพาะสาวๆว่า
้
สวยมาก
<laughs> เออ
คนไม่สาวเขาสวย
ถ้ามีใครสักคนนอนเคียงกายก็คงดี
น่าเกลียด
นั่งแท็กซี่กลับนะครับ
นี่ฮาว
นี่ฮาว
ปิดยังไงเขาปิดเองเหรอ
เขาปิดเอง
อ๋อ
นี่ครั้งแรกนะครับนั่งแท็กซี่ในจีน
เออ
ดูสิกระจกดูข้างบน
นี่ นี่ข้างบนเขาก็ไอ้นี่นะ
แต่แท็กซี่เขาดูดิ
ดูดีอ่ะ
แท็กซี่ดีนะ
ดูดี
บาย
สะอาดสะอ้างเนาะดูดีประตูก็
ใช่
เนาะสวยเนาะ
เปิดปิดอัตโนมัติ
ไฟฟ้า
ที่เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขอตัวไปดิ้งต่อก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย